สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
อ่า มื้อนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซองคือเก่าครับ
แม่นจ้า
มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ
สี่
สี่ เนาะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เป็นจังไดครับ เอฟ ซี ครับ มื้อวานคุณพ่อคุณแม่ พากันมานบ่นะครับ หลังจากได้ปล่อยตัวเลขออกไปเนาะเลขห้าน้อย
<chuckles> จ้า จ้า
บอกว่าสิเป็นของสำนักนั่นสำนักนี่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าถึง อ่า ตัวเลขของ สำนักหนึ่งเซียนท่านหนึ่งนะครับ
จ้า <chuckles>
ก็คือ ชายนอนเดี่ยวนะครับ
จ้า
ชายนอนเดี่ยวเมื่อนี้ ให้ตัวเลขมาเนี่ย ทั้งลาวทั้งนอย
ใช่ค่ะ
ครับให้ตัวเลขมาทั้งลาวทั้งนอย มือว่านนี่เพิ่นให้ตัวเลขมานี่ คือวิ่งศูนย์เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า เพิ่นให้วิ่งศูนย์มากก็คือเข้า
ค่ะ
นะครับ เข้าฮานอยอะไรนะ
อ่า ห้อยห้อยแหลกเห็นไหม
ฮานอย
เขียนไว้อยู่เดะหั้น
ฮานอยพิเศษบอกอ่า
จ้า
เขาวิ่งศูนย์ฮานอยพิเศษ
จ้า
บาทนี้ นะครับชายนอนเดียวนะครับ เพิ่นเลยคัดออกให้มาเลยห้าน้อยเนี่ย คัดออกเลย ตอนแรกคือว่าให้ซื้อร่วมกับจานน้อย
แม่น
อ่า บาทนี้
แยกให้เลย
แยกเลย แยกบ่ว่าสิเป็นน้อยพิเศษ
จ้า
น้อย วี ไอ พี
จ้า
น้อยปกติ
จ้า
แยกออกมาให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ อ่า ให้มันง่ายขึ้น
แม่น
นะครับ และก็ที่เด็ดเลขเล่า
จ้า
นะครับ เลขเล่าเพิ่นนี่ ปล่อยมากขึ้นกัน เอาสิมาเว้าถึง อ่า เลขเล่าก่อนครับ
จ้า
เลขเล่าประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้านะครับ เลขลาวให้วิ่งมาที่เจ็ดนะครับ
จ้า
นี่คือลาวพัฒนานะครับ
จ้า
ให้วิ่งมาที่เจ็ด อ่า ให้สามตัวมาหนึ่งหาง สามตัวมาหนึ่งหางก็คือ ห้าเจ็ดหนึ่ง
แม่นจ้า
นะครับ ห้าเจ็ดหนึ่ง ให้สองตัวมาอีกสี่หาง ก็คือ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก นะครับ
จ้า
อันนี้ในส่วนของเลขเล่าเอานี่
จ้า
โชว์เลขเล่าให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน นี่ เอาเดี๋ยวสิงง
เพิ่นก็ปล่อยตัวเลขน้อยคือเก่า
ครับ
ค่ะ
อันนี้ในส่วนของเลขเล่านะครับ ลาวพัฒนานะครับ ของชายนอนเดี่ยวนะครับ อ่า หลายท่านหลายคนบอกว่า อีหยังล่ะเพิ่นคือซื้อจังสี่ว่าซั่นนะ
<laughs>
มีมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า อ่า คันเลขชายนอนเดี่ยวถืกสิไปนอนน้ำเด้อว่าซั่น
<laughs> บ่อยากให้นอนเดี่ยว
อ่า อ่า
อยากไปนอนเป็นหมู่ว่าเถาะ
แมนเดี๋ยวสิไปนอนน้ำเด้อ
จ้า
เพิ่นเลยฝากเพิ่นไปอ่านนะครับ เพิ่นเพิ่นไปอ่านคอมเมนต์เพิ่นเลยฝากมาบอกว่า อ่า อิหยังก็ไอ แมนแมนแมนบออ่าที่ที่สิมานอนน้ำ
จ้า
อ่า ระวังได้ยกมือไหว้เด้อว่าซั่น
บู๊ย <chuckles>
ถึงกับได้ยกมือไหว้นะครับ เสียอยู่ อ่าแต่บุญนำโชคเสียอยู่ที่ว่าสิได้ยกมือไหว้เพิ่น
อืม
นะครับ ใช่นอนเดียว
เอา
เอาบัดนี้มาเบิ่งในส่วนของ ไอ้ฮานอยเนาะครับ
ฮานอย จ้ะ
ฮานอยอ่าว่าไปที่ฮานอยพิเศษก่อน ฮานอยพิเศษ วิ่งไปที่แปดนะครับ
จ้ะ
ให้สามตัวมาหนึ่งหางคือสี่แปดห้า ให้สองตัวมาสามหางคือแปดห้า แปดหกแปดเจ็ด
จ้ะ
นะครับแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด อันนี้คือ ฮานอยพิเศษ
พิเศษค่ะ
นะครับ ต่อไปเป็นฮานอยปกติครับ
จ้ะ
ฮานอยปกติ ให้วิ่งไปที่หนึ่งครับ เลขสามตัวกับ สี่หนึ่งหก
จ้ะ
ส่วนเลขสองตัวสามหางก็มี หนึ่งหก อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ
จ้ะ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งห้า ต่อมาก็เป็นในส่วนอ่า
วี ไอพี
วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี นะครับให้วิ่งไปที่สองนะครับ
จ้ะ
วิ่งไปที่สอง เลขสามตัวก็มี ห้าสองหก
จ้ะ
ครับ เลขสองตัวสามหางกับสองหกสองเจ็ดแล้วก็สองสี่ครับ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของห้าน้อยนะครับ อ่าบัดนี้ก็สิโชว์ในส่วนของห้าน้อยกับเล่าไปพร้อมกันโลดบัดนี้
<laughs> อ๋อมันอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกัน
นี่
เอาไผสะดวกแคปกับแคปเนาะ ถ้าไผ
บ่ต้อง บ่ต้องงงนะครับ เอฟ ซี บ่ต้องงงเด้อ
<laughs>
อันนี้ในส่วนของเลขลาวเด้อครับ
จ้ะ
อ่าอันนี้ในส่วนของเลขลาว อันนี้ห้าน้อยพิเศษ
จ้ะ
นะครับห้าน้อยพิเศษ ห้าน้อย ปกติ
จ้ะ
นะครับห้าน้อย วี ไอ พี
จ้ะ
นะครับผม แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับขั้นจดน้ำบัท่านแคปหน้าจอไว้ครับ
แต่ว่าสิได้โชว์อีกครั้งครั้งหนึ่งอยู่ดิคุณพ่อคุณแม่บางท่านเพิ่นจดเอาเด้
ครับ
แต่ว่า <laughs> บุญนำโชคก็สิเว้นว่าการยกการว่างแน่เพราะมันปวดแขนเนาะ
ปวดแขนแล้วเนาะ
เอ็น เอฟ ซี บางท่านแบบคอมเมนต์เพิ่นอาจสิเบิ่งไปเครื่องคลิปแล้วแบบอุ้ยโชว์ขึ้นอีกแน่ว่าซั่น
ครับ
มองอ่าจดบ่ทันว่าซั่นเฮาก็สิพยายามโชว์หลายๆเที่ยเอาเพราะว่าโชว์เที่ยเดียวโดนๆบ่ได้นะคะปวดแขน
ครับ แมน เอาแนวทางนี่เพราะว่าสิเป็น สำนักในใดที่บุญนำโชคของเรานี่ก็เป็น
จ้า
ไฮ เอฟ ซี นะครับวิเคราะห์ดีๆนะครับพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับ อ่าตัวเลขที่ให้มานี่มีเข่ามีหลุดนะครับคุณพ่อคุณแม่
แม่นจ้า
อ่า บ่แม่นว่าให้มานี่คือเข่าอย่างเดียวดิ อ่า เว้าถึงเข่าอย่างเดียวนี่ ของอาหลงเข่าอีกแล้วที่เมื่อวานนี่ ของอาหลงกับเข่า
<laughs> สิสิว่าบ่แม่นเข้าทุกมื้อก็บ่แม่นเข้าทุกมื้ออีหลีของอาลงน่ะ
อ่าของอาหลงเข้าแล้วก็ของย่านาคีเข้าฮานอยเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจนี่ก็บางที่ก็ซื้อได้นะครับบางที่ก็หายากเหมือนกันนะครับ
จ้ะ จ้ะ ซื้อได้ค่ะ
เอา กา สำหรับชายนอนเดี่ยวมือนี้นะครับ อ่าเพิ่นก็บอกว่า จังที่บอกไปฟังนั่นล่ะ อ่า คือฝากมาบอก เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวสิได้ไหวเพิ่นผู้ที่บอกว่าคันเลขเพิ่นถึกนี่สิได้ไปนอนนำเลยสิได้ไหวเพิ่นนะครับแล้วก็เพิ่นฝากมาบอกว่ามือว่านนี่ ขอโทษทั้ง เอฟ ซี นะครับ
จ้ะ
ที่เลขมันเข้าบ่จังนะครับเข้าแต่ตัววิ่ง
จ้ะ
แล้วเพิ่นบ่ได้คัดมาให้นะครับ
จ้ะ
มือนี้ อ่าทางชายนอนเดี่ยวเนี่ยเพิ่นก็เลยคัดมาให้นะครับ แยกมาให้บ่ว่าสิเป็นห้าน้อยพิเศษนั่นละ ห้าน้อยพิเศษห้าน้อยปกติห้าน้อย วี ไอ พี แยกมาให้
จ้ะ
อ่าเพื่อ ที่สิบ่ให้ทาง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับสับสน บางท่านบอกคนว่า เอาเลขที่ให้เมื่อวานนี่สิไปซื้อน้อยใด นะครับ
จ้ะ
จะไปซื้อน้อยไหนจะไปใส่น้อยไหนดีถึงจะคุ้มถึงจะมีกำไรอย่างจังสี่
จ้ะ เพิ่นก็เพิ่งปล่อยครั้งแรกเนาะบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่ามื้อนี้ขอแก้ตัวแหน่เด้อว่าซั่นเด้
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยจัดชุดเต็มมาให้เลยชุดใหญ่แบบแยกมาให้เลยว่า ตัวใดเป็นนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะคะ เอฟ ซี จะได้แบบ เอาตัวเลขไปใส่ถูกจะได้แบบว่าเอิ้นว่าหยังอะ ประหยัดต้นทุนเนาะสิได้บ่ต้องแบบไปใส่สเปะสปะจั่งซี้นะ
ครับ เอา เดี๋ยวบุญนำโชคจะทวนให้ฟังอีกเทื่อนึงอ่ะโชว์ให้นำ
จ้ะ
ว่าไปที่ลาวกันนะครับผมเลขลาวประจำงวดวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ เลขลาววิ่งไปที่เจ็ดนะครับ หยิบปากกาให้จากบาทเนี่ยเส้นซอง
จ้ะ
อ่าเลขลาวนะครับวิ่งไปที่เจ็ดนะครับ นี่ครับ เด่นวิ่งไปที่เจ็ดเลขสามตัวมีห้าเจ็ดหนึ่งนะครับเลขสามตัวมีห้าเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
สองตัวสี่หางก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกนะครับ
จ้ะ
อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ อ่าอันนี้ในส่วนของเลขลาวนะครับ
จ้ะ
ด้านบนนี้คือส่วนของเลขลาวนะครับ นี่เลขลาวบัดนี้มาในส่วนของห้าน้อยนะครับเริ่มไปที่ห้าน้อยพิเศษก่อนเลยห้าน้อยพิเศษวิ่งไปที่แปดนะครับ อ่าสามตัวก็มีสี่แปดห้านะครับ
จ้ะ
อ่าสองตัวสามหางแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับ
จ้ะ
แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับ ฮานอยปกติอ่าวิ่งไปที่หนึ่งครับ ฮานอยปกติวิ่งไปที่หนึ่ง สามตัวคือสี่หนึ่งหกนะครับ สามตัวคือสี่หนึ่งหก
จ้า
อ่าสองตัวสามหางหนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งห้า
จ้า
อ่าต่อมากันในส่วน วี ไอ พี ครับฮานอย วี ไอ พี วิ่งไปที่สองนะครับ อ่า สามตัวก็ห้าสองหก นะครับห้าสองหก
จ้า
สองตัวสามหางก็คือสองหก สองสี่สองเจ็ดนะครับ
จ้า
สองหกสองสี่สองเจ็ดนะครับผม นี่ครับก็ชัดเจนนะครับ
จ้า
ก็อย่าลืมครับ เอฟ ซี ครับอ่า เลขของชายนอนเดี่ยวเนี่ยครับ เน้นที่เลขวิ่งนะครับ
อืม
เน้นที่เลขวิ่งนะครับ
จ้า
ตัววิ่งตัวรูด เอาตัววิ่งกันละอ่ามันค่อยง่ายๆเนาะ
จ้า
อ่าก็คือตัวสมมติว่าลาวใช่ไหม อ่าลาวก็คือเน้นนี่นะครับ
เน้นไปที่เจ็ดจ้า
อ่าอันนี้เพิ่นก็จับคู่มาให้ นะครับเน้นไปที่เจ็ดอ่านอยพิเศษก็เน้นไปที่แปดอ่า อ่านอยปกติเน้นไปที่หนึ่ง วี ไอ พี
เน้นไปที่สองจ้ะ
เน้นไปที่สองนะครับ สำหรับผู้มีทุนหลายเนาะแต่ขั้นคุณพ่อคุณแม่เล่นบาทสองบาทสามบาทสี่บาทกานี่ละเอาตัวจับคู่เพิ่นไปเล่นก็ได้ตัวจับคู่เพิ่นนะครับเลขสามตัวนี้แห้งได้หลาย
จ้า จ้า
นะครับบาทละแปดเก้าร้อยเอา
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับก่อนที่ลงทุนนะครับ
จ้า
อ่าแนวทางที่หามานี่กา บ่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้านะครับ จังใดกะ ค่อยลุ้นกัน
จ้า <laughs> ตุลายามมื้อแลงแล้วจั่งสิรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
แรงนี่ คือเริ่มแต่สี่โมงไปเลยมื้อนี่เริ่มแต่สี่โมงไปเลย
จ้า
เริ่มรุ่นตาห้าน้อยไปก่อน
จ้า
บัดนี้พอฮอดประมาณสองทุ่มกว่านี่ก็คือ รุ่นเลขเล่าต่อนะครับ
ดูเลขลาวต่อจ้ะ
เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งว่ามื้อนี้ จะแตกกันขนาดไหนนะครับคล้ายๆงวดที่ผ่านมาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่รับชมรับเบิ่งจนจบเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเอฟ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ซี ครับขอบคุณครับ